สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง FC นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวันที่ 18 นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับกับร้านจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นลำโพงนะครับตัวนี้เป็นลำโพงไอบ้านะครับผม 21 นิ้วนะครับไอบ้า 21 นิ้วนะครับมีเข้ามาทั้งหมด 12 ดอกนะครับผม ขายเพียงดอกละ 3,500 บาทนะครับขายเพียงดอกละ 3,500 บาท สภาพดอกนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะครับไว้เดิมนะครับ นี่นะครับดูด้านล่างนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กใหญ่นะครับผมลำโพง 21 นิ้วนะครับไอ้บ้านะครับผมซับวูฟเฟอร์นะครับ มีเข้ามาทั้งหมด 12 ดอกนะครับผมขายเพียงดอกละ 3,500 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะหาลำโพงมือสองมาไว้ใส่ตู้นะครับเอาไว้ใช้งานกันนะครับก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมนี่นะครับตู้ลำโพงมือสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ลำโพงมือสองนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับลูกค้านี่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวดูเลยนะครับสภาพโอ้นึกว่าตู้ใหม่นะครับนี่ ไม่มีรอยเลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับหูจับเหล็กนะครับผมด้านหลังเป็นสเปคคอนแบบหลบฝนนะครับนี่ นะครับหูจับเหล็กนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นตะแกรงปั๊มแบบนี้นะครับลูกค้าโอ้สวยงามนะครับนี่ ตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวนะครับ18นิ้วนะครับ ดูเลยนะครับนี่ดูนะครับสีสวยงามมากครับมีริ้วรอย ต่อการใช้งานนิดเดียวเองครับนี่ บางใบก็ไม่มีเลยนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับขอบเหล็กนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์หูจับเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับสวยๆนะครับเป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับผม มีทั้งหมด6ใบนะครับผมขายเพียงใบละ 2,500 บาทนะครับ ซื้อใหม่ 4,500 นะครับตัวนี้นะครับประหยัดไปใบละ 2,000 นะครับรีบเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่สวยๆเลยนะครับผมการันตีได้เลยนะครับผมการันตีได้เลยนะครับใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็มาดูได้นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมติดกับถนนหลักนะครับถนนเส้น 202 นะครับผมถนนเส้น 202 นะครับสี่เลนนะครับผมไปมาหาง่ายนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับเส้นไปเส้นยโสสุวรรณภูมินะครับนี่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาตู้ลำโพงนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ใหม่นะครับเขามาส่งก็มีนะครับนี่ นะครับสินค้าเรามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งแล้วก็มือสอง อันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนี่อยู่บนรถกำลังถอดดอกนะครับ มาพร้อมดอกนะครับตัวนี้เป็นดอก18นิ้วนะครับ18นิ้วรุ่น P Audio 2242นะครับผมมีเข้ามา2ดอกนะครับตัวนี้ไงหน้าดูดิพี่ หันหน้าให้หน่อยนะครับยกหน้าขึ้นให้หน่อยนี่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ PR นะครับผม PR ตัวนี้นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับแม่เหล็ก40มิลนะครับ แม่เหล็ก40มิลมาเข้ามา2ดอกนะครับตัวนี้ P Audio สวยเลยตัวนี้มีกี่ดอก อ่ะหายหน้าเมาส์ นะครับนี่ครับผมนี่เลยครับเด้อนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ2242สวยๆนะครับผมซื้อใหม่ 4,700 นะครับตัวนี้มือ2นะครับ 3,500 นะครับผม 3,500 สภาพสวยนะครับนึกว่ามือหนึ่งนะครับดูเลยนะครับมีเข้ามาทั้งหมด4ดอกนะครับ ดอกละ 3,500 นะครับแล้วก็ PR มีทั้งหมดกี่ดอก4ดอกเหมือนกันนะครับนี่นะครับตัวนี้ PR นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับตัวจี๊ปนะครับเป็นรุ่นท็อป18 นิ้วนะครับ สวยๆนะครับผมสภาพด้านหน้าก็เดิมๆนะครับผมอยู่คนเดียวยกไม่ได้นะครับ ซื้อภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ดอกละ 3,000 บาทนะครับผมซื้อใหม่ 3,900 นะครับซื้อใหม่ 3,900 ประหยัดไปดอกละ900 บาทนะครับได้มือ2ไปนะครับ ก็ประหยัดเงินไปนะครับ ตัวนี้มี4ดอกนะครับเอาไงหน้าให้หน่อยพี่ตากแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวต้องรีบถ่ายนะครับ นี่นะครับผม PR แบบนี้นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับผมเดิมๆสวยๆดอกละ 3,000 นะครับตัวนี้ 3,500 นะครับ P Audio 2242 รุ่นใหม่นะครับโค้งๆนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ ส่วนด้านบนไปชมกันนะครับด้านบนมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็นตู้เทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ18 นิ้วนะครับ ตัวท็อปเหมือนกันนะครับซื้อใหม่ 4,500 เหมือนกันนะครับตะแกรงปั๊มนะครับลูกค้าตะแกรงปั๊มโลโก้สวยๆนะครับผม โลโก้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กนะครับนี่หูจับ เหล็กทุกใบนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังกึ๊บ เดี๋ยว นะครับขออนุญาตก่อนนะครับยกก่อนนะครับด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังเป็นเพจนะครับสเปคคอนสวยๆนะครับแล้วก็ใส่ดอกด้านหลังนะครับผมใส่ดอกด้านหลังด้านบนจะไม่มีที่ใส่ดอกนะครับนี่ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับอันนี้ใบนี้ นี่ตัวนี้สวยเลยนะครับสวยทุกใบนะครับ มีทั้งหมด2 4 6 8ใบนะครับผม8ใบใบละ 2,500 เหมือนกันนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับประหยัดไปใบละ 2,000 นะครับไม่ต้องคิดมากคิดน้อยนะครับนี่นะครับผม สวยๆนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับผม ไม้แท้นะครับ20 มิลตาภูเขานะครับผม สวยๆนะครับ ใบละ 2,500 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับแต่ว่ามีค่าจัดส่งนะครับผมก็แล้วแต่ระยะทางนะครับเริ่มต้นใบละ300ถึง500 บาทนะครับ นะครับใบละ 2,500 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตู้เทอร์โบ18 นิ้วมี8ใบนะครับ ตัวนี้แผ่นดินไหว18 นิ้วมี6ใบนะครับใบละ 2,500 เหมือนกันนะครับชอบตัวไหนนะครับก็เลือกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างนะครับผม ตัวนี้เป็นอเมเจอร์นะครับอเมเจอร์แท้นะครับของเฮียทรงประทายนะครับ ตัวนี้ใบละ 20,000 นะครับ ใบละ 20,000 สวยๆนะครับเดิมๆนะครับดูสภาพนะครับตัวนี้เป็นหน้าใหม่นะครับหน้าดำนะครับรุ่นใหม่ นะครับดูดอกเลยครับนี่ดอกแบบนี้ทุกดอกนะครับนี่ครับดำๆนะครับไม่เหลืองนะครับดอกสภาพสวยๆนะครับใบละ 20,000 นะครับผม สำหรับใครที่มองหาอยู่ก็คลิปนี้ผมอัปเดตประจำวันที่18นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ปล่อยน่าจะปล่อยลงเย็นนี้นะครับวันที่18นี่แหละนะครับก็มาเลือกมาซื้อกันได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นตู้ 18 นิ้วนะครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับ เทอร์โบหนึ่งใบจะใส่ 2 ดอกนะครับเขาเรียกตู้แฝดนะครับผมอ่ะ ตัวนี้ ตู้แฝด18 นิ้วเทอร์โบนะครับ ขอบเหล็กนะครับ สีระเบิดนะครับผมสีระเบิดขอบเหล็ก แล้วก็ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับตะแกรงเหล็กนะครับผม ดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีสเปคคอนให้แบบนี้นะครับ แถมให้เลย 2 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ดอกด้านหลังนะครับ เปิดฝาตรงนี้ออกด้านบนจะไม่มีดอกนะครับ นี่ ตัวนี้มี 2 ใบนะครับ ตัวนี้มี 2 ใบขายถูกๆไปเลย เอาใบละ 1,900พอเอา ขายถูกๆไปเลยครับใบละ1,900นะครับผม18 นิ้วนะครับเทอร์โบแฟดนะครับ ใบละ1,900นะครับ ตัวนี้ คู่นี้ขอใบละ2,000แล้วกันนะครับ ตัวนี้สวยกว่าตัวนี้ไอ ขนาดประมาณ75นะสูงประมาณ75นะครับ ตัวนี้สูงประมาณ80นะครับ ตัวนี้75เซนนะครับ ขายให้ใบละ1,900นะครับ ตัวนี้ให้ใบละ2,000นะครับ อ่ะถูกๆไปเลยนะครับ ซื้อใหม่4,000กว่านะครับผมนี่นะครับ ด้านซ้ายนะครับไม่ใช่ด้านซ้ายท่านนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับใบละ2,000นะครับ ด้านขวานะครับใบละ1,900นะครับผม อ่ะ ถูกๆไปเลยครับสำหรับพี่น้องท่านไหนอยากได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกับผมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตู้แฝดเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น BV ไอเมื่อกี้จะเป็นเทอร์โบ นะครับ ตัวนี้เป็น BV ตะแกรงปั๊มนะครับ จะสวยกว่าตัวนั้น ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กสีระเบิดหูจับเหล็กนะครับ ด้านหลังสเปคคอนมีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะสวยกว่านะครับผม ตัวนี้ <coughs> ทุนมาสูงกว่านะครับผมก็ เอางี้แล้วกันนะครับ จัดโปรโมชั่นไปเลยคลิปที่แล้วผมขายไปละ 3,000 นะ แต่คลิปนี้นะครับผมจะมาลดราคาให้ไปใบละ 2,500 แล้วกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับ FC ท่านไหนที่รับชมคลิปแล้วอยากได้นะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับมีทั้งหมด 4 ใบนะครับ ลูกค้ามี 1 2นะครับ แล้วก็ 3 4 อยู่ด้านในนะครับนี่ ไอเสียงกลางมันบังอยู่นะครับ นี่ มีทั้งหมด 4 ใบนะครับ รุ่นนี้นะครับ คลิปที่แล้วผมขาย 3,000 นะครับ ไม่มีใครสนใจคลิปนี้ลดราคาอีกเหลือ 2,500 นะครับ ต่อไปคลิปหน้าคงจะไม่ลดอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องรอคลิปหน้านะครับ ลดแค่นี้นะครับ 2,500 นะครับผม BV 18 นิ้วตู้แฝดนะครับผมตะแกรงปั๊มขอบเหล็กสีระเบิดนะครับหูจับเหล็กนะครับผมคุ้มมากๆนะครับ ใบละ 2,500 บาทนะครับ ส่วนเสียงกลางตัวนี้อ่ะ ไหนๆมันก็อยู่ในคลิปแล้วก็ขายไปเลยแล้วกันนะครับ เสียงกลางตัวนี้ สภาพสวยๆนะครับ 12 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับ สีระเบิดนะครับ ไม้อัดแท้นะครับผม ไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับ ด้านหัวจะเป็นขอบเหล็กนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นขอบเหล็ก แต่ใบนี้ไม่มีนะครับสงสัยมาคนละล็อตนะครับ แต่สวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มี2ใบนะครับ มี2ใบ เอาไปถูกๆครับผมใบละ1,500พอนะครับ ใบละ1,500พอ 12 นิ้วใส่ตัวนี้1ดอก ด้านบน1ดอกเป็น2ดอกนะครับ ส่วนเสียงแหลมอยู่กลางนะครับ1ดอก เท่ากับว่าใบนี้ใส่12 นิ้ว2ดอก กลางแหลม1ดอกนะครับผม เอาไปใบละ 1,500 พอนะครับคู่นี้ 3,000 นะครับผมถูกๆไปเลยนะครับคลิปนี้สำหรับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเจอกันอีกครับผมอ่ะ เดี๋ยวยังไม่จบคลิปนะครับอ่ะมีลำโพง18นิ้วนะครับนี่ อ่ะไหนๆก็ได้ขายแล้วขายไปเลยครับ18นิ้วอบอ้อมทับนะครับโอ้มีเยอะมากครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ดอกนะครับผม สภาพบอกนะครับว่า น้องป้ายแดงนะครับสวยเหมือน สวยเหมือนใหม่เลยนะครับโอ้ รีบพูดไปหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับสวยเหมือนใหม่เลยนะครับมี20ดอกนะครับผมขายเพียงดอกละ1,800 บาทนะครับผม 1,800 บาทของใหม่ 2,200 ก็ประหยัดไปดอกละ400นะครับเดี๋ยวหงายหน้าให้ดูนะ หงายหน้าให้เบิ้งดอกหนึ่ง <coughs> นะครับ มีทั้งหมด20ดอกนะครับผมสำหรับท่านไหนสนใจนี่ครับดูสภาพเลยนะครับ นี่ครับโอ้มันมืดแล้วนะครับนี่อ่ะ นี่นะครับ สวยเหมือนของใหม่เลยนะครับสภาพนะครับไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับมาแบบนี้เลยนะครับผม18นิ้วอบอ้อมท้ำนะครับดอกละ 1,800 นะครับผม หรือว่าจะเป็น นะครับ ดอกลำโพงทาดานะครับทาดาแบบนี้นะครับเป็นรุ่น J181 J118 ไม่ใช่ 1 J118 ทาดานะครับ18นิ้ว 1,200 วัตต์นะครับ แม่เหล็ก2ก้อนนะครับแม่เหล็ก2ก้อนโครงรอนะครับ สภาพสวยๆนะครับผมมี ทั้งหมดอยู่2ดอก ดอกละ 3,500 นะครับมี2ดอกแล้วก็ฝั่งนี้น่าจะมีอีกนะครับ อ่ะมีทั้งหมด6ดอกนะครับนี่ ตัวนี้สวยเลยนะครับโอ้ตัวนี้สวยเลยนะครับ J11 เอ้ย J118 นะครับโอ้พูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับ J118 นะครับโครงรอนะครับ 1,200 วัตต์นะครับยี่ห้อทาดานะครับ มี6ดอกนะครับดอกละ 3,500 บาทนะครับผม 3,500 บาทนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับสอบถามกับผมได้นะครับหรือว่าจะเป็น network นะครับแบบนี้นะครับ1x1นะครับผม ลูกค้าบอกเป็นของอเมเจอร์นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เขาบอกว่าซื้อ เป็นของอเมเจอร์มานะครับตัวนี้ผมก็ได้ซื้อต่อ ลูกค้านะครับแล้วก็มาแยกออกขายนะครับนี่ สภาพสวยๆนะครับเสียงดีมากนะครับทดลองแล้วเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับขายไม่แพงนะครับผมตัวละ600 บาทนะครับผมตัวละ600 บาทนะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผม600 บาทมี8ตัวนะครับ ท่านไหนเอาหมดนะครับผมส่งให้ฟรีแล้วกันนะครับ network ตัวนี้ทำงานนะครับผม สามารถใส่กลางดอกหนึ่งแล้วก็แหลมดอกหนึ่งนะครับจะมีจุดต่อเข้า3จุดตัวนี้คือสัญญาณเข้านะครับแล้วก็สัญญาณออกเสียงกลางสัญญาณออกเสียงแหลมนะครับ ก็1x1นะครับเขาเรียก1x1นะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่รู้เนาะก็อธิบายเป็น ความรู้แล้วกันนะครับ1x1นะครับผม ตัวละ600 บาทนะครับ เสียงดีมากนะครับมี8ตัวนะครับ1x1ตัวละ600นะครับอ่ะ มีอะไรอีกเนาะ นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นพวกมิกพวกนี้แล้วกันนะครับ พวกสายสัญญาณต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ก็มันจะเดี๋ยวโทรศัพท์มันจะตัดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมเต็มนะครับ มันอัดยาวไม่ได้นะครับ ลูกค้า ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ FC ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปหน้าก็จะพบกันอีกนะครับ สำหรับท่านไหนที่จะสั่งนะครับ สินค้านะครับโทรเข้ามาติดต่อเบอร์นี้นะครับ 083 นะครับ 343 2737 นะครับ 083 343 2737 หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามา เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาทาง Facebook นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับภาษาไทยนะครับเบนซ์ออดิโอนะครับ หรือว่าจะติดตามทางแฟนเพจนะครับ ร้านเบนซ์ออดิโอสุวรรณภูมินะครับ101นะครับ ก็ ติดชอบทางไหนหรือว่าจะ ติดตามทางช่อง YouTube ก็กดติดตามเลยนะครับ สะดวกทางไหนก็ติดตามทางนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่า โซเชียลออนไลน์นะครับผมเล่นทุกช่องทางนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ